สวัสดีครับ วันนี้มานอกถนนอุทยานศาลาธรรมสพน์ และศาลายานะครับ วันนี้เริ่มต้นที่ถนนอุทยานนะครับ พอดีมาแวะชะแวบชะแวบนิดนึงไม่ได้ไม่ได้วิ่งเต็มถนนนะครับ ก็เลย เเก็บภาพ ฝั่งนี้มาให้ดูนะครับ ปกติจะต้องวิ่งเลนกลางนะครับ ถึงจะสวยงาม แต่ว่าลองวิ่งเลนขอบดู ว่าจะเป็นยังไงหน้าตาแบบนี้แหละครับ ขอบ โซ ข้างฝั่ง ริมถนนเนี่ยเป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนใหญ่ ก็ เยอะอยู่แต่ว่ามันห่างๆกันนะนะ แต่ว่ามีเรื่อยๆนะครับ ธุรกิจหรือว่ากิจการร้านอาหารณถนนอุทยานนะครับ เหมาะมากนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่า หนึ่งก็มาวิ่งมานั่งมา ออกกำลังกายหรือว่ามา ธุระอะไรก็ตามเนี่ย ก็หิวก็แวะ ร้านอาหารแล้วก็มีที่จอดรถด้วยแต่ละร้านเนี่ยซึ่ง ก็เป็นที่นิยมนะครับ ไม่ต้องแออัด เหมือนในเขตเมืองเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะครับ ในส่วนของถนนอุทยานนะครับ มันจะยาว สั้นเนี่ยก็คือ พุทธมณฑลสายสาม จนถึงพุทธมณฑลสายสี่นะครับ แต่ว่าในส่วนที่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้วิ่งจากพุทธมณฑลสายสามถึงสายสี่นะครับ เราวิ่ง มาจากถนนทวีวัฒนานะครับ เพื่อที่จะไปศาลายา ในส่วนศาลายาเนี่ยอยู่ๆโผล่มาบอกว่าศาลายาเนี่ยบางคนก็บอกเอ๊ะศาลายาคืออะไร ศาลายาก็คือตำบลศาลายานะครับอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งก็คือ เป็นบริเวณที่ตั้งของ มหาวิทยาลัยมหิดลตอนนี้อุทยาน เราเลี้ยวมาถึงตรง สายสามนะครับพุทธมณฑลสายสามเพื่อที่จะไปต่อ ตามที่ปกได้เขียนไว้นะครับคือ ศาลายาและก็ศาลาธรรมสพน์ ฝั่งศาลายานะครับศาลาธรรมสพฝั่ง ทวีวัฒนาไอ้ไม่ใช่ฝั่งกรุงเทพเนี่ยหรือพุทธมณฑลสายสองเนี่ยได้ ลงคลิปไปแล้วนะครับเหลือฝั่งนี้ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ข้ามสะพาน ข้ามถนน บรมราชชนนีนะครับตอนนี้ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ ถนนศาลาธรรมสพนะครับ ที่มาทำคลิปครั้งนี้เนี่ย คือจะวิ่ง ตรงมาเรื่อยๆของถนน พุทธมณฑลสายสามนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปศาลายานะครับ เพราะว่าเลี้ยวขวาเนี่ยเคยทำไปแล้วลงไปแล้วลงคลิปไปแล้ว ฉะนั้นก็เหลือแต่ตรงฝั่งนี้ นะครับ มาดูกันนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ ช่วงนี้เนี่ยเราจะเลี้ยว ซ้ายนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเลี้ยวซ้ายเนี่ย หน้าตา เนี่ยเลี้ยวเข้ามาแล้วฮะ ก็เป็นอาคารบ้านเรือนธรรมดานะครับเป็น บ้านๆกันอยู่ ไม่ค่อยมี ตึกอาคารพาณิชย์เยอะ เหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นจะเยอะกว่านี้หนาแน่นกว่านี้ นะครับ มีโครงการหมู่บ้านจัดสรรหรูๆก็มีบ้างแต่ว่า ก็น้อยนะยังไม่เยอะ อันนี้ไม่ได้ต่างจากชนบทต่างจังหวัดนะครับตรงนี้คือเหมือนชานเมือง เอ่อ ชานเมืองแหละเพราะว่ามันติดกับนครปฐม นะครับกรุงเทพติดกับนครปฐมแล้วก็อีก ฝั่งขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นนนทบุรีนะครับช่วงนี้ ก็มีที่รกร้างว่างเปล่าเยอะอยู่ แล้วก็มีการ ทำแปลงเกษตรนะครับปลูกผัก ประปรายนะครับ นี้ก็คือสรุปเนี่ยถ้าจะว่ากันตรงๆก็คือ มันจะเหมาะสำหรับ คนที่อยู่อาศัยกันนะครับ เพราะว่ามันจะเงียบสงบ ทำบ้านเรือนเนี่ย ก็คงจะดีนะครับไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ไม่เหมือนถ้าหากว่าคนเยอะๆเนี่ย ก็จะ วุ่นวายกันไปหน่อยนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนไม่ชอบก็ ชอบอยู่ในแบบ ผู้ผู้คนพลุ่นพล่านเยอะแยะก็ ก็คงไม่ใช่แถวนี้นะครับเพราะแถวนี้จะเหมาะกับ คนที่ไม่ค่อยชอบพลุ่นพล่านมากนักนะครับ อ่าอันนี้อยู่ถนนศาลาธรรมสพอยู่นะครับ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะมันเป็นบ้านเรือนเหมือน อยู่ต่างจังหวัดเลยเลยเนี่ย ก็คือ เมื่อวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ นี่เราเป็นถนนทวีก็เป็นถนนวิทวีวัฒนานะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเลี้ยวเข้ามาศาลายาอันนี้เป็นเขตศาลายาเมื่อสักครู่ที่เลี้ยวมานี่ก็เป็น เขตศาลายาของจังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ครับผิดตกบกพร่องขออภัยด้วยครับ หวังว่าคงจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือศาลายานะครับศาลายาคือตรงไหน ก็คือตำบลศาลายานะครับ จบคลิปตรงนี้นะครับ ตำบลศาลายามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ขอบคุณครับ